ยังไม่รู้ยังไม่รู้เรื่อง
นี่ใส่ชีสดูจะยืดอืม
อืม อืมโอ้ยโอ้ถือว่าชิลมากเลย ครับผมสวัสดียามเย็นนะครับ นี่สวัสดียามเย็นนะวันนี้ เรานะครับ มากันที่นะครับ วันนี้ สะพานแดงครับผมครับ ที่ไหนสะพานแดง สะพานแดงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับอากาศยามเย็นวันนี้ จะมีคนเยอะไหมบรรยากาศจะดีไหมเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ หมุยนั่นฝนตกบ่อยๆโอ้อากาศดีมากวันนี้ลมเย็นๆครับ นี่เลยไปดูครับผมครับนี่เลย ระวังรถระวังรถด้วยระวังรถด้วยครับโอ้คนเยอะคนเยอะวันนี้ โอ้นี่ครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับห้าโมงเย็น จะพาขึ้นไปเดินชม นะครับสะพานแดงอยู่โน่นครับเดี๋ยวเราเดินไปโน่นครับ มาครับ โอ้บรรยากาศโอ้วันนี้คนเยอะครับ เออนี่เลยครับผมครับ ไม่แรงไม่แรงวันนี้ครับโอ้อากาศยามเย็น โอ้คนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะคนเยอะครับวันนี้ครับ ว้าว โอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ครับ นี่เลยบรรยากาศดีจริงครับ นี่ครับผมครับ สะพานแดงเดี๋ยวพาไปดูครับโอ้บรรยากาศดีวันนี้น้ำเยอะ นี่เลยครับ โอ้นี่วันนี้น้ำเยอะมาก โอ้มีการโชว์นกด้วย โอ้นกแก้วมีด้วยนี่ เออใช่ใช่ เยอะวันนี้น้ำเยอะ อ้าว โอ้น้ำเยอะมากวันนี้ครับดูครับครับสะพานแดงนะครับคนเยอะดูครับ โอ้สวยงามสวยงามวันนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินไปถ่ายตรงไหมตรงโน้นนะ เออนี่บรรยากาศดีมากครับลมเย็นๆนะครับแดดไม่มีฮะเพราะว่าก้อนเมฆบังไปแล้ว ยังไงไอ้แดง โอ้ฝั่งโน้นก็มีเราเดินฝั่งโน้นก่อนก่อนไหม ครับผมตอนนี้ครับเราก็ได้มา ถ่ายภาพนะครับ สะพานเนาะวันนี้ครับ อากาศดีมากครับยามเย็นแบบนี้ครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแบบนี้ครับ นี่ครับผมเราถ่ายภาพเดียวแล้วเราก็ไปครับ ครับฝั่งโน้นเดี๋ยวเดินไปตรงโน้นก่อน โอ้โน้นก้อนเมฆกำลังสวยนะนู่นนะเห็นไหม นกเมฆแม่ดูเลยเมฆบังแล้วมันมีแบบแสงลงมาแบบ เออเป็นเหมือนตัวอะไรไหมแบบนี้ใช่
เหมือนตัวฝนตกไหม
นี่เลยครับ อ่ะฮะ เออ
ไม่ให้ติดใครนะติด
หนึ่งอ่าหนึ่ง หนึ่งแม่ยกมือบังแม่หนึ่งสอง ตาหลับตาเนี่ยมองกล้องแม่หนึ่งสองแม่ บินตอนเย็นด้วย แม่เราไปฝั่งโน้นกัน สายโน้นกันเรา แก้วมาพอ สีขาวก็มี การโชว์นก นกมาฝึกบินเล่นตรงนี้ครับโอ้ เดี๋ยวเราไปดูครับบนสะพานครับ คนก็เยอะอยู่นะ คนก็เยอะอยู่ บรรยากาศยามเย็นเออตรงนี้สวย
ให้พี่เฟิร์นพิงหน่อย
อ่าให้เพื่อนนั่งอย่างนี้วางหงายลงไป
เฟิร์นพิงหน่อย ยิ้มหน่อย
ครับผมเดินเดินชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสะพานแดงยามเย็นแบบนี้ครับโอ้อากาศดีวันนี้ สวยมากเลย สะพานแดง โอ้นี่ครับผมกำลังดีครับ อากาศยามเย็นครับถือว่าวันนี้ น้ำเยอะครับวันนี้ครับสวยงามครับทุกครั้งที่เรามานี้ น้ำแห้งครับผมแต่ตอนนี้นะครับน้ำเริ่ม เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะวันนี้ครับ ร้านอาหารครับ อากาศดีมากเลย อืมครับ สะพานตรงนี้น่าจะยาวเป็นกิโลนะครับผม โน่นครับสุดไปโน่นนะไกลมากเลย เดินชมไปเรื่อยๆครับ นี่ต้องมาพักสักคืนตรงนี้ ไปเลยไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่านะครับ วันนี้อากาศดีครับ ไม่มีแดดไม่มีฝนนะครับมีแต่ลมเย็นๆนะครับบรรยากาศวันนี้น่ามาเดินเล่นสี่ห้าโมงเย็นนะครับ ครับผม ฝั่งด้านหน้าจะมีดูเหมือนมีคนเยอะหน่อยแต่มาถึงนี้แล้วคนเริ่มน้อย คนจะไปอออยู่ตรงด้านหน้าตรงนู้นเยอะ เดินมาสักประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ยก็ได้ เห็นวิวสวยๆแล้วนะครับเห็นวิวสวยๆแล้ว นี่เลยครับ โอ้นี่ครับวิวสวยมากเลยครับโอ้ยามเย็นแบบนี้ครับ วิวถือว่าโอเคเลยนะ บรรยากาศแบบนี้ด้วยครับผมถือว่าสุดยอด นี่เลยครับ เดินไปเรื่อยเลย นะครับเวลา ห้าโมงห้าสิบนาที ถือว่ายังโอเคนะบรรยากาศดูครับ ดูเลยครับโอ้ ชิลมากฮะ ถือว่าชิลมากเลยนะ นี่ดูจากลมปะทะผมเนี่ย ดูจากลมปะทะครับวิวดูครับ นี่ครับผมครับโอ้วิวหลักล้านเลยนะ กับบรรยากาศน้ำแบบนี้ฮะดูฮะ โอ้ชิลจริงชิลจริง ใครว่างๆก็มาเดินครับอยู่แถวๆนี่ครับเลยบางขุนเทียนมาหน่อยนึง อันนี้เป็นทะเลบางขุนเทียนนะครับน้ำก็จะประมาณนี้ครับไม่ ไม่ขุ่นจนเกินไปแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปครับก็จะประมาณนี้ครับผมครับ เย็นแบบนี้ครับโอ้วิวดีมากเลยตรงนี้ อ่าสักหนึ่งภาพกัน ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาพักนะครับ แล้วก็เดินไปตรงนี้ประมาณน่าจะสามร้อยเมตรได้นะครับตรงนี้น่าจะสะพานนี้จะเป็นน่าจะยาวเป็นกิโล ตรงนี้น่าจะเป็นการสร้างเสร็จใหม่ๆฝั่งนี้ครับเขาน่าจะมีการบูรณะฝั่งนี้ใหม่แล้วแต่ฝั่งโน้นเป็นยังเป็นเก่าอยู่นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นเหล็กแล้วเนี่ยครับ เป็นไม้แข็งแรงเลยเป็นเอาเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแข็งแรงเลยตรงนี้ นี่เลยครับโอ้สวยมากบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ฝั่งอีกฝั่งนึงฝั่งนู้นนะครับจะเป็นไม้ จะเก่าหน่อยนะครับแต่ก็สวยเหมือนกันครับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับนะครับเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วนะครับใกล้จะหกโมงแล้ว โอ้นะครับบรรยากาศใกล้จะหกโมงยิ่งคึกคักเลยนะ ร้านอาหารด้วยนะครับตอนนี้เรามานะครับจัดบิงซู นะครับบิงซูชา ชีสบิงซูชาชีส เดี๋ยวบอกครับเราจัดบิงซูเข้าไปฮะ เพื่อน บิงซู ครับผม
แล้วก็
พร้อม
ไม่ใช่ของเราอย่าเพิ่งไปส่องสิไม่ใช่ของเรา
เอาเหรอไม่ใช่ของเราเหรอ
ยังไม่ถึงคนเราเลยของเราค่อยส่อง
เอาเหรอ เอานึกว่าของเรา ครอบครัวตัวกลมอะ
คนนี้เขาไม่โลคนนี้เขาไม่โกงมาคนนี้เขาเหลี่ยม
เหลี่ยมชัด
เหลี่ยมจัดอะหวานตรงกะปิ
ใช่ เขาบอกว่าความหวานตามหุ่นแล้วดูสภาพดิ
ๆอันนี้ครับ ดูโอ้โหแต่ละแต่แต่ละคนแต่ละคน
เอา เปิดตามหุ่น
พี่เขาบอกว่าน้ำตาลทรายกระป๋องนี้ไม่พอแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะต้นปลาตายไม่เปิด
เรานี่อายุน้อยร้อยกิโลทำไมกล้องเราสั่นวะ
ดีที่หวานแค่น้ำตาล
อ่าอยากกินนะ
นะครับ
อยากย่างอยากกินนะ
อะไรแม่เปรี้ยวหวานทั้งกระปุก
เต็มเลยพี่วันนี้ ผมนี่หวานไว้ก่อน นี่ครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ฮะ <laughs> พรีเซนเตอร์ นี่ครับ บิงซู
เหนื่อยก็พ่อเหมือนกัน
ชีสชา
นี่ชีส
ไม่มีแล้วใส่
ชีส
แล้ว
อยากถ่ายเป็นไง
ใส่ชีสจุกๆอันนี้คือสั่งไซส์เล็กนะ
ครับผม
ใช่อันนี้คือไซส์เล็กนะเนี่ย
ไอเล็กครับผมครับ เดี๋ยวเลยฮะ
ไปเล็กที่คุ้มค่า
อันนี้ไซส์เล็กที่คุ้มค่า
แม่ก็บอกบ้าง
อ้าวนะครับตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ชิมดูฮะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวไหนเธอมาชิมดูนี่เป็นไงรสชาติเป็นไงพ่อไม่เคยกินเลยนะพ่อ พ่อเพิ่งมารู้จักนะเนี่ยว่าข้าวโพดนี่เป็นบิงซู
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ดัง
มั่วไปเรื่อย
อ๋อบิงซูโอบิงซูอยู่นู่นอะไรมาลองชิมไหม
อันนี้เขาข้าวโพดคลุกเนยอันนี้คือใส่ชีสใส่ชีส
ข้าวโพดคลุกเนย
โอเคของพ่อคนเดียว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเรื่อง
นี่ใส่ชีสดูจะยืด
อืม
อ่ะกินเข้าไป
อืมโอ้ย
เรายืดให้เรายืด
อ่ะ
โอ้โหขอกินเถอะโอ้โห
ให้ถูกที่สุด เอาเอาล่วงอีกเออดีจริงเลย
อืมอืมอืม
พออยากคายออกมา
อืม
โอ้
พ่อทำดี
กินเข้าไปฉะนั้น
โอ้สามเม็ด
โอ้ย
วุ่นวายใช่ไหม
บาย
ๆไม่ไหวเออ
โอ้ย ต้องกินอะไรเนี่ย
นี่
อืม
ดูเหนื่อยกับพ่อ
โอ้เหนื่อยพ่อ
อืม
นี่ต้องให้ ของแท้นี่
นี่เป็นไงพ่อมาลองชิมด้วยชาว่าท่าน พ่อชิมด้วยให้ลองพ่อลองชิมด้วย
แม่พ่อชิมด้วยพ่อชิมด้วยพ่อชิมด้วย
ชิมทุกอันนี่พ่อนะ อ๋อชิมทุกอัน นะครับสตังค์ไม่มีแต่กินแต่ของดีฮะเรา เราทานอาหารวันนี้อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพครับผมครับ
พ่อแบ่งกันทั้งบ้าน
เพื่อสุขภาพที่ สุขภาพที่เป็นเบาหวาน
สุขภาพให้กับคุณหมอ
เอ้ยดีเฟิร์น
เราไม่เคยหวั่น
ดีดีดี
อืม
ดีเลยแหละ
เป็นบอกเลยอาหารเมนูนี้เป็นสุขภาพที่หมอก็ต้องการ
<laughs> หมอต้องการให้พบมากเลย
หมอต้องการเรา
หมอต้องการให้พบมากเลย ฮะ
หมอเรียกตัว
ไปกลับกันครับหกโมงเย็นแล้วไป
กินทั้งหมดเลย
โอเคครับผมครับ สำหรับการมาเดินเที่ยวชมที่สะพานแดงนะครับจังหวัด จังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ครับ ก็ถือว่านะครับ สวยงามครับลมเย็นๆสัมผัสอากาศแบบนี้โอ้โห สดชื่นมากครับทริปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอ ขอกล่าวคำว่าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ